สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงจากทางฝั่งของรัสเซียและจากทางฝั่งของอินเดียกันบ้างค่ะซึ่งในฝั่งอย่างรัสเซียนะคะก็เป็นในเรื่องของการที่เขายกระดับของโดรนอย่าง Forpost-R ให้สามารถบรรทุกของได้หนักมากขึ้นกว่าเดิม และจากทางฝั่งของอินเดียค่ะสำหรับการซื้อกระสุน Excalibur นะคะจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา แต่เขาเองนะคะก็มีเหรียญถึง 2 ด้าน ที่เขาก็ทำควบคู่กันไปถึง 2 ทางด้วยกันค่ะ จะมาพูดถึงตรงนี้กัน เริ่มจากทางฝั่งของรัสเซียกันก่อนนะคะสำหรับการพัฒนาอัปเกรดเจ้าโดรนอย่าง Forpost-R ตัวนี้นะคะที่อาจจะไม่คุ้นชื่อหูสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญเหมือนกัน ในสงครามของรัสเซียยูเครนในปัจจุบันนี้ค่ะ Forpost นะคะมันคืออะไรเดิมทีเนี่ยเจ้า Forpost นะคะไม่ใช่ของจากทางฝั่งของรัสเซียนะคะที่เขานำมาใช้ แต่มันคือโดรนอย่าง IAI Searcher MK2 จากทางฝั่งของอิสราเอลที่เขานำเข้ามาค่ะ ซึ่งรัสเซียนะคะเขาได้รับลิขสิทธิ์ผลิตต่อก่อนจากปี 2014 ที่ผ่านก่อนที่เขานะคะจะไม่ได้ผลิตอีกต่อไป ซึ่งหลังจากการที่เขานะคะก็ไปทำการยึดไครเมียจากทางฝั่งของยูเครนมาเนี่ยก็ทำให้ทางฝั่งของรัสเซียนั้นถูกคว่ำบาตรจึงทำให้เขานะคะจำเป็นที่จะต้องทำรุ่นปรับปรุงเอง ก็อย่างที่ชื่ออย่างเจ้าว่า Forpost-R ในปัจจุบัน ตัวมันนะคะก็เปลี่ยนในเรื่องของระบบนำร่อง ระบบควบคุม เซ็นเซอร์อิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นทางฝั่งของรัสเซียทั้งหมดที่ก็เป็นการนำเข้าของต่างๆจากรัสเซียทั้งหมดเลยที่ไม่ได้ใช้ของจากชาติตะวันตกทั้งนั้น และนั่นนะคะจึงเป็นสาเหตุอย่างที่ทำให้เกิดในเรื่องของปัญหาเดิมของเจ้า Forpost-R ค่ะ ที่ก็ payload ของมันได้เบาเกินไป เพราะของเดิมของมันนะคะ ตัวมันเนี่ยสามารถบรรทุกได้ประมาณถึง 100 กิโลกรัมด้วยกันใช้ในเรื่องของการสำรวจ การลาดตระเวนได้ดี แต่พอที่มันจะติดอาวุธจริงๆได้เนี่ยก็แทบจะไม่มีเหลือเลยอีกด้วย ซึ่งรัสเซียนะคะก็เคยติดเจ้าระเบิดอย่าง KAB ขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าตัวมันก็ค่อนข้างจำกัดมากๆ ในการจะบรรทุกไปหรือ payload ไป และพอมันนะคะไปเปรียบเทียบกับเจ้า UAV รุ่นใหม่ของโลกเนี่ยถือว่าเจ้าตัวนี้นะคะว่าเบามากๆ แล้วก็ล้าหลังเกินไปสำหรับการจะมาใช้ในการโจมตีปัจจุบัน และนั่นจึงมีคำถามนะคะ ว่าทำไมฝั่งของรัสเซียเนี่ยถึงต้องเล่นอัปเกรดในตอนนี้หรือในปี 2025 ซึ่งมันมีปัจจัยถึง 3 ปัจจัยหลักที่เขาต้องการจะเปลี่ยนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเป็นสงครามของยูเครนที่ก็เปลี่ยนทุกอย่าง จะเห็นได้ว่าโดรนเนี่ยก็กลายเป็นพระเอกของสงคราม ทั้งในเรื่องของการโจมตี การสอดแนม การลาดตระเวน การทำทุกสิ่งทุกอย่างแทบจะเป็นโดรนทั้งหมดแล้ว ในสงครามของทั้งสองฝ่าย และรัสเซียเองเนี่ยก็พบว่าเจ้า MALE UAV ที่ใช้งานได้นานเนี่ยมันคือหัวใจหลักของการชี้เป้าให้กับปืนใหญ่ๆได้สามารถโจมตีได้ แต่เจ้า Forpost-R ตัวนี้เนี่ยยังทำอะไรได้มากกว่านั้นไม่ได้ คือมันค่อนข้างจำกัด ออปชั่นค่อนข้างจำกัด จึงเป็นเหตุอย่างหนึ่งที่เขาต้องทำการอัปเกรดมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง 2 เป็นการขาดแคลนโดรนระดับกลางค่ะสำหรับเขานะคะก็มีโดรนหลากหลายเช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างก็อย่างเจ้าโอราน10ซึ่งตัวมันก็ยังอยู่ต่ำขีดจำกัดของโหลดอยู่ เจ้าเจรัน2ที่ก็เป็นโดรนคามิคาเซ่ที่ก็ไม่ใช่แพลตฟอร์มที่สามารถบินกลับได้ก็คือบินครั้งเดียวโจมตีแล้วก็ไม่สามารถกลับมาได้ โอริออนที่ก็มีจำนวนที่น้อยเกินไปแล้วก็ผลิตได้ไม่ทัน และเจ้า Forpost ค่ะ จึงเป็นแกนกลางนะคะที่ทางฝั่งของรัสเซียต้องทำการอัปเกรดและเป็นตัวเดียวที่สามารถทำหน้าที่ในตรงนี้ได้ ซึ่งทำการอัปเกรดกันไปนะคะในเรื่องของ payload ที่พูดไปในข้างต้น และเขาเองนะคะก็ต้องการ UAV ที่มันอเนกประสงค์มากขึ้นเพื่อตัวมันเนี่ยสามารถทำหน้าที่ได้หลากหลายด้วยกัน เช่นในเรื่องของการเฝ้าระวังภัย ชี้เป้า โจมตี ติด ECM ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือแม้แต่กระทั่งในการใช้ขนส่งเบาๆ ก็สามารถทำได้ในระบบเดียวกันค่ะ และถ้าถามว่าตอนนี้รัสเซียทำอะไรกับเจ้าตัวนี้บ้างนะคะ คือเขากำลังพัฒนารุ่นใหม่ที่ก็สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้น ซึ่งเป้าหมายก็คือให้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถถืออาวุธหนักได้มากกว่าเดิมหลายเท่า และแบกเซ็นเซอร์ที่กินพลังงานได้มากขึ้น ก็น่าจะเรื่องในเรื่องของการเพิ่ม payload นะคะ ที่จากประมาณ 100 กิโลเนี่ยก็ใกล้ๆประมาณ 150 จนถึง 200 กิโลกรัมด้วยกัน การมีการติดอาวุธใหม่ อย่างเช่นในเรื่องของระเบิดนำวิถี glide bomb ขนาดใหญ่มากกว่าเดิม หรือแม้กระทั่งขีปนาวุธโจมตีสั้นก็สามารถบรรทุกได้ และตัวมันเนี่ยก็จะให้ไปเทียบเคียงกับเจ้า MALE ของตุรกีแล้วก็อิหร่านได้เช่นกันให้ตัวมันสามารถเทียบเคียงกันได้ สามารถพอปะทะรอดูลักษณะกันได้ เป็นในเรื่องของเครื่องยนต์และก็โครงสร้างก็ต้องเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ของมันเนี่ยให้สามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้น เสริมปีกโครงสร้างต่างๆ ขาตั้ง nose section ที่สามารถรับเซ็นเซอร์ได้ใหญ่ขึ้น และถ้าเขาเนี่ยเพิ่มในเรื่องของ payload ขึ้นมา แต่เครื่องยนต์เดิมเนี่ยมันจะไม่บินขึ้นนะคะ คือมันก็ค่อนข้างหนักอะเนาะเขาก็ต้องมีการปรับเครื่องยนต์ให้ตัวมันเนี่ยเล็กลง แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้ แล้วก็เตรียมให้เจ้า Forpost-R ตัวนี้เนี่ยเป็น Mini Orion ที่ก็จะเป็น UAV ที่ทางฝั่งของรัสเซียมีน้อยนะคะ ให้กลายเป็นตัวที่ก็จะเป็นตัวเต็มช่องว่างในตรงนี้ที่ทางฝั่งของ Orion เนี่ยไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ ถัดมาค่ะจะทางฝั่งของรัสเซียนะคะ มาทางฝั่งอย่างอินเดียกันบ้างนะคะ ที่เขาเองนะคะว่าถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะพึ่งพาตนเองด้วยกัน แต่เขานะคะก็ยังคงพึ่งพาต่างชาติและหลายประเทศเช่นกันที่ก็ไม่ใช่พึ่งพาจะทางฝั่งของรัสเซียอย่างเดียว แต่เขาก็อยู่หลายขั้วค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะทางฝั่งของอินเดียเนี่ยก็ไปซื้อกระสุนปืนใหญ่ของ Excalibur จากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา และพร้อมกันนั้นอินเดียนะคะก็ยังลงทุนร่วมกับการตั้งโรงงานผลิตดาบของคาตานะแบบยุโรป หรือดาบที่มีสินค้าเป็นทางของยุทธศาสตร์และวัฒนธรรมจากบริษัทในยุโรปที่ก็เป็นคู่แข่งท จากบริษัทในยุโรปที่ก็เป็นคู่แข่งทางเศรษฐกิจกับทางฝั่งของอเมริกาโดยตรง ซึ่งหมายว่าตัวนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องที่เล็กๆมากๆนะคะที่ทางฝั่งเขาก็อาจจะแบบเลือกหลายขั้วด้วยกัน แต่จริงๆแล้วนะคะมันเป็นการสะท้อนถึงระดับของชาติแบบ strategic hacking ชัดเจนมากๆค่ะ และเจ้า Excalibur ตัวนี้นะคะมันคืออะไรก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เคยพูดถึงไปในข้างต้นแล้ว สามารถไปย้อนดูคลิปได้โดยเจ้าตัวนี้มันเป็นกระสุนอย่าง Excalibur 155 มม คือกระสุนปืนใหญ่นำวิถีด้วย GPS ที่ก็มีความแม่นยำระดับ 1-2 เมตร ระยะการยิงที่มากกว่าถึง 40 กิโลเมตร ใช้ในทางฝั่งของยูเครนได้อย่างผลเป็นสุใช้ในทางฝั่งของยูเครนได้ผลสูงมากๆ ก็คือใช้ในการโจมตีมาแล้วในทางฝั่งของยูเครนค่ะ ซึ่งในฝั่งของอินเดียที่ซื้อนะคะ ก็มีสาเหตุอยู่ด้วยกัน คือเขาเนี่ยต้องการจะเพิ่มความแม่นยำชายแดน กับทางฝั่งของปากีสถานและจีน ต้องการผลิตกระสุนที่แม่นยำสูงได้เองที่ก็ไม่เพียงพออีกด้วย และการที่เขาเนี่ยซื้อจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ก็เป็นการสร้างสายสัมพันธ์ในทางของยุทธศาสตร์ในแบบที่ไม่ต้องซื้ออาวุธหนักอย่างเจ้า F-35 เป็นต้นที่เขาก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ เขาก็สามารถซื้อเจ้าตัวนี้ในการใช้ในการโจมตีได้เช่นกันด้วย แล้วไอ้เรื่องของดาบของยุโรปนะคะ มันมาเกี่ยวอะไรกันในทางของภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ แน่นอนนะคะว่าการที่เขาเนี่ยไปตั้งโรงงานผลิตดาบคาตานะในเวอร์ชั่นของยุโรปเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญหลายข้อด้วยกัน มันถือว่าเป็นการลงทุนร่วมกับทางฝั่งของยุโรป เป็นการสร้าง supply chain ใหม่ และเป็นซอฟต์พาวเวอร์บวกกับอุตสาหกรรมเหล็กกล้าพิเศษโดยเฉพาะ และเป็นการสร้างสายสัมพันธ์แบบไม่ใช้อาวุธ แต่เป็นอุตสาหกรรมความแม่นยำสูง Precision Steel Making ที่ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าอินเดียนั้นกำลังกระจายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมกับหลายฝ่ายพร้อมกัน และนั่นจึงทำให้เราเห็นนะคะว่าอินเดียเนี่ยกำลังเล่นเกมอยู่นะคะ แต่ว่าถามว่าเขาเล่นเกมในเรื่องของอะไรบ้างเนี่ยคือเขาก็เล่นเกมอยู่3อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีจากหลายแหล่งที่เขาเนี่ยจะไม่ผูกขาดกับทางฝั่งของรัสเซีย จะไม่ผูกขาดกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา และจะไม่ผูกขาดกับทางฝั่งของยุโรปฝั่งเดียว เขานั้นจะทำในเรื่องของการซื้อ รวมการผลิตจากทุกฝ่ายเพื่อเพิ่มในเรื่องของ leverage ที่จะไม่เลือกทางฝั่งไหนก็คือเป็นกลางนั่นเอง 2เป็นการส่งสัญญาณว่าอินเดียนั้นจะเป็นฝ่ายที่เลือกไม่ได้ แต่ก็ที่อยู่กับฝ่ายได้เช่นกัน มันคือในเรื่องของแนวอย่าง Non-Aligned Movement 2.0 ที่ก็เป็นการเล่นแบบมหาอำนาจเกิดใหม่ที่ต้องการตัวตนเป็นของตนเองที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร และ 3 เป็นการสร้างอุตสาหกรรมภายในประเทศของตนเป็น Make in India ที่ลูกเดียวนั้นก็ต้องเชื่อมกับการตั้งโรงงาน การถ่ายโอนเทคโนโลยีต่างๆ หรือการร่วมการผลิตภายในประเทศ ซึ่งการที่เขาเนี่ยไปซื้อขีปนาวุธจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกามาก็เป็นการผลักดันในความร่วมมือของด้านเทคโนโลยี ส่วนในการตั้งโรงงานดาบของยุโรปก็เป็นการผลักดันอุตสาหกรรมเหล็กกล้าคุณภาพสูง ซึ่งระบบนี้ก็เข้ากับสู่ในเรื่องของ Industrial Policy จากทางฝั่งของอินเดียโดยเฉพาะ ก็เป็นการเล่นเกมอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขานะคะก็ต้องการจริงๆที่จะแบบไม่อินเดียเนาะแล้วก็ไม่ต้องการจะพึ่งพาจากทางฝั่งของชาติตะวันตก หรือในประเทศไหนๆมากเกินไป และเขานะคะก็จะพร้อมเป็นกลางเหมือนกัน และก็จะกลายเป็นมหาอำนาจอย่างหนึ่งที่เขาต้องการ สำหรับขอตัวลาไปก่อนในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ